ครับสวัสดีครับ พบกับผมทอมเมืองกาญจน์นะครับผมครับวิดีโอคลิปพระเครื่องนะครับ เครื่องรางของขลังนะครับพันธบัตรนะครับกาฝาก หมายมงคลต่างๆนะครับของทนสิทธิ์ของหายาก นะครับ ก็วันนี้มาทำคลิปสั้นนะครับสำหรับ พระเครื่องนะครับวันนี้ผมขอนำเสนอนะครับพระผงรูปเหมือนนะครับ นี่ครับพร้อมกล่องเดิมเลย พระผงรูปเหมือนนะครับหลวงปู่เจือนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับแห่งจังหวัดนครปฐมนะครับผม เป็น พระผงรูปเหมือนที่มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับผม นะครับภายในกล่องก็จะมี นี่ครับ การกระแทกให้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเนื้อพระกันนะครับ นี่ครับ เป็น พระผงรูปเหมือนนะครับหลวงปู่เจือนะครับผม นี่ครับ นี่ครับด้านหลัง ก็ด้านหน้านะครับจะเป็นหลวงปู่เจือนะครับนั่งขัดสมาธินะครับบนฐานสูงนะครับ ตรงบริเวณฐานนะครับมี นะครับปั๊ม นะครับข้อความว่าหลวงปู่เจือนะครับผม นี่คือพระนะครับด้านข้างนะครับ เดิมๆนะครับไม่ไม่มีซ่อมไม่มีอุดไม่มีชำรุดนะครับผม นะครับด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับยันประจำ ตัวขององค์หลวงปู่เจือนะครับผมด้านล่างมีข้อความเขียนว่าวัดกลางบางแก้วนะครับผม รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้นะครับ มีความพิเศษอยู่ตรงนี้ครับใต้ฐานนะครับ นี่ครับใต้ฐานฝังตะกรุดเงินหนึ่งดอกนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับฝังตะกรุดเงินหนึ่งดอกนะครับผม ก็ เล่นหากันนะครับเล่นหากันนะครับ หลักร้อยกลางๆถึงหลักร้อยปลายๆนี่นะครับนะครับผมสำหรับพระผงรูปเหมือนหลวงปู่เจือนะครับ มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับผม ผมลองปิดไฟดูอ่ะนี่ผมลองปิดไฟให้ก็จะเห็นนะครับหน้าตานะครับจมูกแล้วก็ริมฝีปากขององค์หลวงปู่เจือนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ เป็น พระผงรูปเหมือนนะครับที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับนี่ครับบริเวณด้านหลัง เป็นยันหลวงปู่เจือนะครับใต้ฐานเป็นตะกรุดเงินหนึ่งดอกนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับสวยสมบูรณ์ นะครับผมหลวงปู่เจือนะครับก็เป็นพระเกจิดังนะครับแห่งจังหวัดนครปฐมนะครับวัดกลางบางแก้วนี่ก็เป็น วัดที่มี พระเกจินะครับ ที่มีวิชาอาคมเก่งกล้านะครับหลายท่านเลยนะครับสำหรับวัดกลางบางแก้วนะครับ ดังเยอะครับดังเยอะครับวัดกลางบางแก้วคนที่เล่นหาพระเครื่องนี้จะรู้กันเป็นอย่างดีนะครับว่ามีหลวงพ่อท่านไหนบ้างสำหรับวัดกลางบางแก้วนะครับที่มีชื่อเสียงนะครับผมหลวงปู่เจือก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับผม ก็พระเครื่องของท่านนะครับก็ เด่นด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเมตตามหานิยมเป็นหลักนะครับผม เมตตามหานิยมเป็นหลักนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนี่ก็ คงกระพันชาตรีอยู่ในตัวด้วยนะครับผมก็สายเหนียวอีกหนึ่งสายแห่งจังหวัด นครปฐมนะครับสำหรับหลวงปู่เจือนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่ง วัตถุมงคลนะครับที่ทอมเมืองกาญจน์นะครับแนะนำนะครับแนะนำให้กับ เพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆน้าๆนะครับที่ได้มีโอกาสเข้ามา รับชมวิดีโอคลิปนี้นะครับผม ก็หากท่านไหนนะครับสนใจนะครับสนใจจะติดต่อเช่าหาพระเครื่องกับทอมเมืองกาญจน์นะครับ ก็สามารถโทรมาติดต่อได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า แปด สอง ห้า สาม สาม นะครับผมหรือว่าสะดวกแอดไลน์แอดได้ตามเบอร์นี้เลยนะครับผม เข้ามาในไลน์เราก็จะมา ทำการซื้อขายนะครับผ่านไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นเลขบัญชีไม่ว่าจะเป็นหลักฐานการโอนไม่ว่าจะเป็นหลักฐานการส่งนะครับพัสดุส่งสินค้านะครับทุกอย่างนะครับมีหลักฐานหมดนะครับผมคนที่เช่าหาพระเครื่องกับผมก็จะทราบกันเป็นอย่างดีนะครับว่าเราจะมีหลักฐานในการ ซื้อขายกันนะครับซื้อขายกันนะครับเพื่อความสบายใจทั้งผู้ซื้อและ ผู้ขายนะครับผม ดูครับลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่เจือนะครับมีโอกาสเปิดเข้ามารับชมคลิปของทอมเมืองกาญจน์ก็ติดต่อนะครับ เข้ามาขอเช่าหาได้นะครับผมเดี๋ยวเบอร์ของผมผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปด้วยนะครับผม ยังไงก็เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลนะครับแห่งจังหวัดนครปฐม หรือว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่เจืออีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ราคาเล่นหายังไม่แรงนะครับผมยังไม่แรงมากแต่ว่าพุทธคุณนี่คือ ไม่ได้ยิ่งหย่อนกว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่เจือรุ่นอื่นๆเลยนะครับทอมเมืองกาญจน์การันตีได้เลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวรับชมประมาณนี้นะครับผมก็ ฝากเพื่อนๆนะครับพี่ๆนะครับน้องๆน้าๆนะครับ หลานๆ ใครก็แล้วแต่ที่ได้มีโอกาสรับชม คลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์หรือว่ากดติดตามกดกระดิ่งนะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับร่วมพูดคุยกันสำหรับพระเครื่องนะครับราคาไม่ได้แรงมากนะครับสามารถจับต้อง นะครับจับต้องสามารถ เข้าถึงได้ไม่ยากนะครับไม่ยากนะครับ ก็ การเล่นพระนะครับมีหลากหลายนะครับหลากหลายระดับชั้นนะครับมีความชื่นชอบที่ไม่เหมือนกันนะครับมีงบประมาณการเช่าหาซื้อขายไม่เหมือนกันนะครับแต่อยู่ที่ว่าเราจะชื่นชอบสายไหนเราจะชื่นชอบวัตถุมงคล รุ่นไหนนะครับ พระเกจิไหนนะครับ จังหวัดไหนนะครับอยู่ที่ความชื่นชอบส่วนบุคคลนะครับ ถูกตาต้องใจถูกคอเช่าหากันนะครับผม โอเคครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมทำคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ จะมีการแจ้งเตือนไปยังมือถือของท่านท่านก็จะได้รับชมนะครับหากท่านชื่นชอบหรือว่าอยากได้วัตถุมงคลนะครับตามคลิปไหนนะครับสามารถที่จะติดต่อผมเข้ามาได้นะครับตาม เบอร์ที่ให้ไว้ด้านต้นคลิปนะครับผมเดี๋ยว ใต้คลิปนี้ผมก็จะมีเบอร์ติดต่อทิ้งไว้ให้นะครับเป็นเบอร์เดียวกับที่สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับทอมเมืองกาญจน์จากไปก่อนแล้วกันกับพระผงรูปเหมือนนะครับของหลวงปู่เจือแห่งวัดกลางบางแก้วนะครับจังหวัดนครปฐม โอเคครับสวัสดีครับผม